สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกรอบจ้าพี่น้องค่ะยังอยู่ใน โรงแรม สุนีแกรนด์อุบลราชธานีค่ะพี่น้องค่ะ
ใช่ไหมเก็บตัวอย่างที่นี่
ลงไปรับประทานอาหารเช้าขึ้นมาแล้วก็สิพากันมาตรวจ โควิดนะคะ ว่าสองนาง จะท้องหรือไม่ท้อง ตรวจครรภ์ค่ะตรวจครรภ์ไม่ใช่ตรวจโควิด
การเลย
แกะออกมาที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ดูวิธี สอดเข้าไปตรง มดลูก
เอาฉันวางนี่ไว้ไหนเนี่ย
อะไรอีกแล้ว เนี่ยนี่ตกปอก
โมเมน
นี่ แล้วนะ
น้ำยาได้เลาะท่อมันละ
เอ้าเมื่อกี้คือยังเห็นอยู่
เอา นี่ขโมยของฉันหรือเปล่า
นี่ไง จะมาขโมยของกันทำไม ในกล้องหรือเปล่า นั่นดิ
มันใสเกินก็มองไม่เห็น
เอาไปข้างหน้าดีกว่า
ก็เลยจะกล้าแหย่เนี่ยคือแหย่ซอกกระจก
เอาอันนี้เย่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวมดลูกเปล่ามดลูกของเรา ไป มันเย่เข้าลึกเท่าไหร่นี่นะ เอามึงไม่ไปเย่ตรงนั้นเหรอ
ฉันจะส่องกระจกแก
ไปดูนางก่อนค่ะ ว่านางแย่ยังไง
ไม่กล้าเสียว
เสียวยังไง
ไม่กล้าเสียวเขาบอกต้องสุดนี่เลยนะเธอ สุดข้อนี่นี่ข้อนี่มัน จะไม่เสียวแป๊บหรอ ให้แหย่ตรงไม่ใช่แหย่ขึ้นอย่างนี้แกบอกให้แหย่เข้า
ไม่เจอ
รู้คลิป ไม่เจ็บ
ลองดู
ลอง
เอาให้สุด หมุน
เขาไม่ให้หมุน มันตาแตกเลย สุดนี่เลยนะสุดข้อแล้ว ไป ไหนเธอ
แล้วไงต่อ
เอาน้ำยามันลงก่อนนะ
ไม่ใช่
อันนี้ลงก่อน ก็บีบน้ำยาลง
ใช่เหรอ
ไว้เสียวจมูกแต่ไม่เจ็บหรอกมันคันๆจะเสีย
มาดูนางนะคะว่านางท้องหรือไม่ท้อง
ว้า ยังเสียวจมูกบ่แล้วเลยเฮ้ย วางหยัดเขาจุดสุด นี่ค่ะ แล้วให้คน จาก 2-3 นาที 10 รอบ แล้วก็หยอดใช่ไหม ไม่ใช่เทหยอด
ปิดฝาก่อนไม่ใช่เหรอ ปิดฝา เออ ปิดฝาแล้วค่อยบีบ เออ
นี่เหรอ
นี่ไงนะมันจะเป็นกระจุกออกมา
แล้วก็บีบตรงนี้เหรอ
อ่า
เสียว เราหยอดลงตรงไหน
ก็นี่ไง
เหรอ
มีที่รูมันมีนั่นมันอยู่ เอาสิ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ชนะกันกัน อุ้ยลูก อุ้ย อุ้ยแม่ มาแล้ว มาแล้ว
เสียว <laughs> มาแล้ว มาแล้วนะจ๊ะ รถกว่าที่หนูอยากใส่ รายละเอียดผลมันเป็นยังไง
มันก็จะเป็นขีดไง
2 ขีดมันไม่รอดใช่ไหม
10 นาที
กำลังไหลไป กำลังไหลไป
อุ้ย ขึ้นแล้วขีดหนึ่งอ่ะ อีนี่
รอดนะมึง
อีนี่ ขีดหนึ่งขึ้นแล้วอ่ะ อ้าว ทำไมมีขีดเดียวอ่ะ
ขีดเดียว ถ้า 2 ขีดมันจะขึ้นแบบนี้ ถ้าผลบวกจะขึ้น 2 ขีดแบบเนี้ย เป็น 2 ขีด 3 ขีด
อีนี่มึงผ่านนะ
ผลบวก
เออ ขึ้นขีดเดียว
ผลลบนะขึ้นขีดเดียว
ใช่ไหมน่ะ
ใช่ เธอดิ ลองเธอดิทีนี้
ยินดีด้วยค่ะ
ตัว C อ่ะไม่ติด
ใช่ไหม
C ไม่ติด
ขีดเดียวนะพี่น้องเอ้ย
ใช่ ถ้าขึ้นทั้ง T ทั้ง C อ่ะติด อ่ะ เอาที่เธอแบบนี้ แง่ให้บ่ แง่เองแหละ มันแง่เข้า บ่แม่นมันแง่ขึ้นสิได้แง่ตรงๆเข้าไปโลด มันสิตรงเข้าไปดิ บ่เจ็บ มันจะออกเสียวๆคันๆ จิ๊ดๆๆๆ
มาดูเจ๊ศรีบ้างค่ะ
แล้วก็แง่จนถึงขอมันพร้อม เราซื้อไปสองอันนะคะ เพราะว่ากลับไปฮอดบ้านก็สิตรวจอีกรอบหนึ่ง ที่จริงก็สิซื้อไปไว้อีกอันหนึ่ง เพราะว่าเฮาพักฟื้นจัก 3 มื้อแล้วก็
มันจะตรงนี้
พักฟื้นจัก 3 มื้อแล้วก็ตรวจอีกรอบหนึ่ง
อีนี่ <laughs> กูเสียว
โอ้ย ยังคันจมูกอะไร มันคันๆ เดี๋ยวเสียได้บ่รู้อะ ให้แหย่ตรงๆ จะบอกเข้าไปดูคลิป แหย่เข้าไปเรื่อยๆ จนสุดข้อมันนะ ไม่ใช่ว่าจะเอานิดๆ นิดเดียวนะ จนสุดข้อที่เขาหมายไว้อะ คือเหมือนฉันแหย่มันกินอะ เออ
อันนี้ใช่ไหม
แม่ข้อมัน เออ
เราจะจุดอย่างนี้ใช่ไหม
แม่จะฮอดข้อพี่มันพี่ 4 เซนติเมตร ไป ส่องกระจกจะได้ไม่เสียว
<laughs>
<laughs> มือขึ้นข้างนั้นก็ได้ข้างขวาแล้วจะขนาด
ข้างไหน อ๋อนี่ค่ะ
แย่ตรงรถเดี๋ยวแย่ขึ้นสุดแย่ตรงเขา เออ ให้มันสุดข้อ จนสุดข้อ เออสุดแล้ว สุดแล้วโอเค <laughs> เสียเว้ยน้ำตาแตก <laughs> น้ำตาแตก เนาะ จี๊ดหลด <laughs> จะว่าที่เศร้าปวดหัวมันจะ
เนี่ย อันนี้บีบน้ำยาลงใช่ไหม
บีบน้ำมันลง
ไหนอ่ะ
น้ำยาระบีบลงไป หักบีบลงไป เอาจริงเราเหมือนไม่สบายเพราะอะไรว่าเราเปลี่ยนสภาพอากาศแล้วมันแบบ อยู่กรุงเทพฝนตกซุมื้อพันแข่งฝนเป็นนั่นเป็นนี่แล้วก็กินแล้วก็ดื่มซุมื้อพร้อมพี่น้องเอ้ยมันดื่มดุโพด เพราะว่า FC น่ะไปกินข้าวแล้วกันพาไปต่อกินข้าวก็พาไปต่อตลอด อุ่นจัก10 รอบนะคะ
<laughs> น้ำตาแตก
มันคันๆนะมันจะเสียว
มันแสบๆมาสิ
แสบๆ มาลุ้นว่าเจ็ดสีสิเป็นจังได้ พอล่าผ่านไปแล้วเจ็ดสีจะเป็นจังไง
เขาตรวจกันอย่างนี้จริงๆเหรอ
มันก็ยังไม่100%หรอกเราก็ต้องกลับบ้านไปต้องกักตัวอยู่แล้ว กักตัวเอง ใจแกะออกแล้วบ้าง
ไหนหลอดของฉัน
ก็ตัวที่มันได้แกะแกะตี
อ๋อ
สระว่ายน้ำเขาเจ้าก็ปักสวยๆมันไม่ได้ลงไปเล่นซ้ำโรงแรมน่ะใหญ่โอเคนะพี่น้องครับแต่ว่า เห็น ห้องก็กว้างนอนหลับดีเนาะ
นอนหลับ ไม่นอนหลับพอกินยาเพราะว่า เมื่อวานไปซื้อยาอัน บำรุงประสาท
อ๋อมันเลยนอนหลับ
กินลงไป2 เม็ดแต่โอดีนะยา มารุ่นของเจซีนะคะ เว้ยอีบุกแตกเลย โอ้ยเนี่ยคือบอยู่เลย
บีบลง
เอาหมดเลยเหรอ
พอ เต็มแล้วก็พอแล้วมันก็ไหลไปเอง
โอ้ยอีบุกเยอะ
นี่ไหลมาแล้วไหลมาแล้วจะซูนมัน อยู่ร่วมกันมันก็สิปลอดภัยเป็นสองแล้ว
โอ้ย
แหย่เข้าไป <laughs> แสบจมูกยังบ่แล้วอยู่ติคันเนี่ยมันคันๆ เราก็ซื้อไปไว้คนละอันอยู่แล้ว แล้วกลับไปถึงบ้าน ถึงบ้านแล้วก็แบบกักตัวเองสัก 4-3 วันแล้วค่อยมาตรวจอีกรอบนึง
เก็บขยะก่อน อีห่าน้ำมูกแตกเลย
เอาแหย่เข้าไปสุด
ทำไมไม่ขึ้นสักขีดล่ะจ๊ะ
อันเด้ขึ้นละ มันขีดเดียวเหมือนกันแหละตัว C ถ้าขึ้นสองมันขึ้นตั้งแต่ตัว T ก่อนแล้ว
เนาะ
ขึ้นขีดเดียวพี่น้อง ขึ้นขีดเดียวนะคะ ขึ้นเหมือนกันค่ะปลอดภัย แต่ว่าก็ยังไม่ชัวร์ 100% เนี่ยเรากลับบ้านไปเราก็จะกักตัวสัก5 วัน หรือว่า3 วันเราค่อยตรวจอีกรอบนึง เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ห่างจาก เด็กๆห่างจากครอบครัวก่อนแต่ครอบครัวพระรามันไม่มีไอ้คนผู้สูงอายุหรอก แต่ครอบครัวที่มีผู้สูงอายุต้องระวัง เพราะว่า มัน อันตรายกับผู้สูงอายุเนาะพวกโรคโควิดเนี่ย ถ้าคนแข็งแรงก็ไม่เท่าไหร่แล้ว
เอาไว้ฝั่งนี้ยัง
โอเคค่ะพี่น้องค่ะคนละขีดนะคะ แล้วเขาก็จะลงไป ถามโรงแรมเพิ่นว่าสิมีรถรับส่งบ่เพราะว่าถ้าเห็นเขาอ่านเขาไม่มีรถส่งนี่เขาก็เรียกแก๊ปเอา เรียบร้อยแต่ยังเสียจมูกบ่หายอยู่พี่น้องเอ้ย
คือจืดเลยเนาะ
แต่เฮาก็ยังบ่ไว้ใจดอกพี่น้องเดี๋ยวประมาณกลับไปฮอดบ้านก็สิกักตัวจัก3มื้อจังสิตรวจอีกรอบนึง
จมูกแตกเลย นี่
แม่น แล้วก็
เพราะว่า <clears throat> มันรู้สึก
แต่ไอ้ความรู้สึกนี่มันกับยังโทษไว้ยังบ่ได้เพราะว่าเฮาก็ตอนเฮาอยู่กรุงเทพนะดื่มซุมื้อ
ดื่ม ก่อนสิมาก็ดื่ม
แม่น
เฮ็ดให้เจ็บคอเพราะว่ากินเย็นตลอด
เราดื่มแบบดื่มกับตี 3ตี 4ซุมื้อเพราะว่า ไปกินข้าวกับ FC กับพาไปกินดื่มต่อ บัดนี้บ่จักอีหยังไวน์ก็ได้ดื่ม เหล้าโซจู <laughs> เบียร์ก็จะเป็นที่ห่อยังตำกันว่าซั่นนะบ่จัก 285บ่จัก
อัน เจซีน่ะกินหลายกว่าหมู่นะ
รีเจนซี่เนาะ
อันโซจูน่ะ กินแล้วก็บ่อยากกินฮอดเบียร์เลยเห็นอันไปเบิ่งหมอลำนะ
มันแซ่บอันเด้
โอ้ยพี่ดอกขาแบบว่า
มันรสสตรอเบอรี่แล้วมันแซ่บอันเด้
อย่างมันเลย
บัดตื่นมาเพิ่นว่าเว้าก็สิบ่ออกเจ็บคอบ่จักรีเจนซี่บ่จักโซจูบ่จักเบียร์เนาะ บัดนี้ก็พากันตากฝนดุพร้อมอยู่กรุงเทพฝนตกแล้ว เนาะอากาศเปลี่ยนแปลงเฮามาจากบ้านนอกที่แบบอากาศที่เป็นอากาศไอ้บ้านนอกอากาศบริสุทธิ์มาเจออากาศฝุ่นเมืองกรุงมันก็สิ
และอีกอย่างนะฉันน่ะ
แตกต่างกัน
คันแบบว่าเปลี่ยนที่เลยแบบมักปวดท้อง
แม่น
จนฮอดมื้อนี้จะไคแน่แต่อยู่กรุงเทพน่ะอื้อหือมื้ออันสิไปไลฟ์สดน่ะแฮง
มักไข้พร้อม แม่นมันปรับสภาพอาหารนั่นเด้อาหารมันเป็นของดองของหยังมันก็ปรับมันบ่คืออาหารบ้านเฮาอาหารมันเป็นแต่อาหารสดๆ
ปวดท้องนะ แม่น มาแรกๆเจ้ศรีประมาณ2 อาทิตย์เพื่อสิปรับสภาพแบบเป็นท้องเสียได้
แม่น แม่น
<laughs> สิไปเบิ่งหมอลำก็ปวดท้องแล่นเข้าหา
แล่นซ้ายแล่นขวาหาแต่บ่อนถ่าย
เขาไปแล้วลืมกัน อีบ้าเอาเป็นว่าซองเฮาตอนนี้ก็ยัง
กระดาษมันอยู่ข้างนอก
ไม่ท้องนะคะยังไม่ท้องค่ะขึ้นขีดเดียวค่ะ
มันไม่ท้องนะครับมันไม่ขึ้น 2 ขีดเกือบจะดีใจจะได้รับข่าวดีว่าท้อง
<laughs>
<laughs> หาพ่อไม่เจอแต่เธอต้องหาพ่อเจอ ฉันไม่ท้องเพราะว่าฉันไม่ได้แต่เธอน่ะได้เธอต้องท้อง
รู้ยังไงว่าฉันได้
ฉันไม่เชื่อดอก
ไม่ได้พูดอะไรเอา
โทรคุยกันป่านนี้ชั่วโมง
คุยซื่อๆ
เจอกันวันเดียวโทรคุยกันอุกอีกแสดงว่าเรียบร้อยนะคะติดใจ
ไม่ค่ะไม่
ติดใจซิกแพคเกจสี เป็นไงล่ะ
เขาน่ะเขาดีใจชิคแพคกู <laughs> ว่าเขาบ่มีซิกแพคเลยว่ะ เอาล่ะ ไป
ไปโอเคสวัสดีครับพี่น้องมาสิได้ไปบขสก่อน
กลับบ้านแล้วได้พี่น้องงานมาเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ กลับลาวอีหลีนะคะวันนี้ สิได้อำลาพาจาก
เมืองไทย
ลาแผ่นดินไทยก่อนนะคะโอกาสหน้า มาแน่นอนค่ะ
พอกันไหม
ติดใจค่ะมาเที่ยวไทยเที่ยวนี้แบบว่ารู้สึกดีแล้วก็ภูมิใจที่ FC ทุกๆคนก็ต้อนรับเฮาเป็นอย่างดีเนาะแล้วจะได้ก็ขอบคุณหลายๆเบิดสุขุสุขคนด้วยจ้ะ
แมน ถูกต้อง แมนจ้ะ
<sighs> ไปแล้วค่ะกลับลาวแล้ว
บา ยขอบคุณนะคะ